Black Coffee หวาน 25% ได้แล้วครับ
ค่ะ
ผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับพอดีว่าผมติดตามละครที่คุณปอเล่นอยู่อะ
ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับตัวจริงคุณปอเนี่ยสวยมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณคะ นี่คุณเป็นดาราหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ คุณปอใช่ไหมคะ ฉันเนี่ยดูละครหลังข่าวเรื่องของคุณค่ะ คุณแสดงเก่งมาก ฉันชอบมากเลยค่ะ คุณเขาเป็นดาราอะค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
เออขอโทษนะคะ ตอนนี้ฉันดูในละครเนี่ย จอทีวีเนี่ย ตัวคุณเนี่ยดูใหญ่มาก หน้าเนี่ยบานเต็มจอเลยค่ะ แต่ตัวจริงเนี่ยก็ไม่ได้อ้วนนี่คะ
อ๋อ มันเป็นที่กล้องมั้งคะ หรือไม่ก็เป็นที่ทีวีหรือเปล่าคะ
อืม ไม่นะ มันดูตัวใหญ่มากจริงๆนะ ทำไมมันดูใหญ่ขนาดนั้นอะพี่สงสัยจัง
เอออาจจะเป็นที่เสื้อผ้ามั้งคะ เพราะว่าเสื้อผ้าตอนที่ฉันใส่แสดงหนังเนี่ยค่ะ มันเป็นเสื้อผ้าของกองถ่ายค่ะ ทั้งไซส์ทั้งสไตล์เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับฉันนะคะ ก็เลยดูแปลกตาแล้วก็ดูตัวใหญ่มั้งคะ
หรอ แต่พี่ว่าก็ไม่เกี่ยวนะ ไหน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 หมุนหลังให้ดูหน่อยสิไหนขอดูหน่อยสิไหนไหน โอ้ เนี่ยดูสิ ก็ดูตัวเล็กนะ ไม่เห็นอ้วนเลย สวยน่ารักออก หรือว่า ตอนแสดงละครเนี่ย กินเยอะไปหรือเปล่า มันเลยดูแบบตัวอ้วนน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เจอดาราทั้งทีอ่ะพี่ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ จะเอาไปอวดเพื่อนนะว่าวันนี้เจอดารา ค่ะขอเซลฟี่หน่อยนะ ไหนดูรูปสิ นี่ ก็ไม่อ้วนนี่ หน้าเล็กนิดเดียวเองผอมๆแต่ดูในจอทีวีเนี่ย หน้าใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะ เต็มจอเลย สวยนะคะเนี่ยตัวจริงอะ
นี่คุณ พูดจาอะไรอ่ะก็หัดให้เกียรติคนอื่นบ้างนะ
แล้วฉันพูดไม่ให้เกียรติน้องเขาตรงไหนคะ ฉันก็แค่บอกว่าในจอเนี่ย มันดูอ้วน หน้าใหญ่เต็มจอ ฉันก็พูดความจริงทั้งนั้นอะ ทำไมอะเป็นดารารับไม่ได้เหรอคะ
จะเป็นดาราหรือเป็นคนธรรมดาเนี่ย คุณก็ไม่ควรจะพูดแบบนี้นะครับ
เออคุณคะ
คุณไม่ต้องพูดก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินทั้งหมดแล้ว ผมรู้นะครับว่าคุณรู้สึกยังไงอ่ะ คุณเป็นดารา ถ้าจะมาด่ากับ FC เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นข่าวซะเปล่าๆ เดี๋ยวผมด่าเอง เนี่ย คุณจะทักคนอื่นน่ะ มันไม่มีคำอื่นที่จะพูดแล้วหรือไงฮะ นอกจากมันทักว่าเขาอ้วนกับหน้าใหญ่เนี่ย แหม หน้าคุณเนี่ย ก็ไม่ใช่จะน้อยกว่าเขาเลยนะครับ โอ้โห นี่ขนาดชีวิตจริงเนี่ยยังใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วถ้ามันอยู่ในกล้องอ่ะ มันจะใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ย
นี่คุณบูลลี่ฉันเหรอ
ผมไม่ได้บูลลี่นะครับ ผมพูดความจริงต่างหาก คุณก็รับให้ได้หน่อยสิ ที่คุณยังวิจารณ์คนอื่นได้เลย ผมก็วิจารณ์คุณบ้างไงล่ะ อ่ะ มาต่อเลยกันนะครับ ไหนขอหมุนตัวหน่อยสิ โอ้โห บั้นท้ายนี่สะบั้นเลยนะครับ
นี่คุณกำลังพูดคุกคามฉันอยู่นะคะ
เอ้า ผมไม่ได้คุกคามนะครับ ผมก็ทำเหมือนที่คุณทำกับเขาไงล่ะ รู้สึกหรือยังล่ะครับ ถ้ารู้สึกแล้วอ่ะ ทีหลังจะทักคนอื่นเนี่ย ก็หัดทักดีๆบ้างนะครับ คำพูดดีๆเนี่ย มันมีเป็นล้านคำเลยครับ เขาแสดงละครเก่ง เขาสวยก็ชมเข้าไปสิครับ ไม่ใช่มาเอาแต่วิจารณ์มารยาทเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่พูดความในใจแทนฉัน
ไม่เป็นไรครับ